ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ 488 เจ้าคิดว่าตู่ซื่อตายไปแล้วจริงๆหรือคำพูดนี้ก็เหมือนฟ้าผ่ากลางใจต้าเซิน ต้าเซินโอหังเขาจึงไม่กลัวแม้แต่สวรรค์แต่คนเดียวที่เขากลัวก็คือตู่ซื่อ เขากำเนิดจากปีศาจในใจตู่ซื่อหวาดกลัวตู่ซื่ออยู่เสมอ ถึงแม้จะควบคุมร่างตู่ซื่อได้ตลอดมาเขากลับมีความคิดที่คาดเดาเอาไว้ ตู่ซื่อตายหรือไม่เขาไม่มั่นใจและไม่กล้าคิดคำตอบถึงแม้จะมีสัญญาณทั้งหมดบ่งบอกว่าตู่ซื่อกำลังจะตายจากเคล็ดวิชาที่เปลี่ยนร่างทานหมึกก็ตามหากเจ้าต้องการกลืนกินข้าก็ลองดูเมื่อข้าวังหลินได้ตายไปเมื่อนั้นจะเป็นตอนที่ตู่ซื่อตื่นขึ้นมาจากนั้นเจ้าก็จะโดนทำลายไปด้วย ตาเซินเกิดความคิดสั่นเทาดาวหกดวงก็หยุดหมุนแววตาตกตะลึงและเป็นสัญญาณการลังเลที่หาได้ยาก ขณะที่ความคิดเขาตกอยู่ในความปั่นป่วน และเกิดความลังเลที่ไม่ควรเกิดขึ้นในดินแดนเผ่าจันทราจึงเกิดการเปลี่ยนแปลง เสียงหอนดังออกมาจากแสงจันทราที่พังทลายกลิ่นอายทรงพลังโผล่ออกมาจากทุกทิศทางเหมือนพายุเสียงหนึ่งดังกึกก้องไปทั่วดินแดนเผ่าจันทรา ค่ายกลผนึกเทพจงเปิดเสียงเก่าแก่นั้นเต็มด้วยความบ้าคลั่งตื่นเต้นและความหวาดกลัว พันกึกก้องไปทั่วดวงดาวเงาไหลล่างก็ปรากฏขึ้นในดินแดนเผ่าจันทรามีทั้งชายและหญิงทั้งหมดมีอักขระรูปจันเสี้ยวอยู่บริเวณหน้าผากพวกเขามีจำนวนมากไม่น้อยกว่าแสนคนตอนนี้เต็มไปทั่วรอบด้านแต่ละคน อยู่ในตำแหน่งที่คำนวณไว้แล้วหลายครั้งว่าจะก่อให้เกิดค่ายกลผนึกเทพค่ายกลผนึกเทพเคยถูกใช้เพื่อผนึกเทพเหล่าเทพโบราณ นอกจากเซียนจำนวนมากมายแล้วยังมีดาวเคราะห์เซียนที่ถูกจัดวางเอาไว้ตามตำแหน่งค่ายกล ยามที่ชายชราคำรามทั่วทั้งโลกจึงพลันเปลี่ยนไปไร้อวกาศไปแล้วมันถูกแทนที่ด้วยแสงจันทราโลกเรือนหายไปจนถูกทับซ้อนด้วยแสงจันทราเสี้ยวขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นแสงจันทราไร้ขอบเขตโผล่ออกมาและห่อคลุมทุกสิ่งทุกอย่างมีดาวเคราะห์เซียนหลายร้อยดวงแต่ละดวงมีชายชราเผ่าจันทรานั่งอยู่แต่ละคนกระตุ้นพลังทั้งหมดของตัวเองเพื่อทำให้แสงจันทราพุ่งถึงขีดสุดสำหรับเผ่าจันทราแล้วเราเทพโบราณที่ตายไปเทียบไม่ได้กับเทพโบราณที่มีชีวิต ยิ่งเป็นเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ยิ่งทำให้พวกเขาเกิดแรงจูงใจขึ้นอย่างมหาศาลหากสามารถผนึกเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ที่มีชีวิตให้กลายเป็นทาสรับใช้ได้แค่คิดก็ทำให้วิญญาณดั้งเดิมเผ่าจันทราทุกคนสั่นไหวและตื่นเต้น เมื่อสำเร็จขึ้นมาเผ่าจันทราจะรุ่งโรจน์อีกครั้ง เพื่อรอคอยวันนี้เผ่าจันทราจึงเตรียมการมาหลายปีเพื่อวันหนึ่งพวกเขาจะสามารถผนึกเทพโบราณที่มีชีวิตอยู่ได้ ตอนที่ตาเซินมาถึงดาราจักรได้ไม่กี่ปีก่อน พวกเขารู้สึกกลัวแต่ก็ตื่นเต้นไปด้วย พวกเขาเตรียมค่ายกลตามที่บรรพชนได้ทิ้งเอาไว้ รอคอยให้ตาเซินมาถึงที่นี่ เดิมทีตามความเข้าใจของเทพโบราณของแต่ละคน ตาเซินจะค้นหาเผ่าจันทราแน่นอน ทว่ารอมานานกว่า10 ปี ตาเซินยังไม่มา ขณะเผ่าจันทรารอคอยต่อไปนั้น ในที่สุดตาเซินหลังจากโดนหวังหลินล่อลวง สิ่งที่ทำให้ทั้งเผ่าจันทราตื่นเต้นคือไม่ได้มีเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์เพียงตนเดียว แต่มีถึงสองค่ายกลเปิดใช้งาน โลกถูกปกคลุมไปด้วยแสงจันทราซึ่งเป็นมิติที่บรรพชนเผ่าจันทราสร้างเอาไว้ เพื่อผนึกเหล่าเทพโบราณ เมื่อขังไว้ข้างในจึงยากจะหนีออกมาได้ ตาเซินตกตะลึงกับวังหลิน แต่แล้วเผ่าจันทราก็ปรากฏเปิดใช้งานค่ายกลแสงจันทราห่อคุ้มโลกเอาไว้ทำให้ตาเซินชุนเฉียว ดาวหกดวงของเขากลับไม่ได้กลืนกินหวังหลินอย่างที่คาดไว้ พวกมันกลับไปหาเขา ใช้แขนขวากระแทกใส่รอบด้าน แสงจันทราเคลื่อนไหวดุจแพรไหม มันไม่ได้พังทลายแต่กลับบิดเบี้ยว แสงจันทราห่อคุ้มรอบๆตาเซินและหวังหลินพริบตาเดียวก็ก่อเกิดเป็นชั้นใหม่ ตาเซินดวงตาเป็นประกาย แต่เสียงคำรามของเทพโบราณก็กระจายพร้อมความบ้าคลั่งทว่าเพราะคำรามแสงจันทราจึงก่อเกิดเป็นไหมอีกชั้น เหล่ามือสังหารจันทราจงเข่นฆ่าเทพโบราณ น้ำเสียงเก่าแก่ดังวินาทีนั้น มีไหมเพิ่มขึ้นจำนวนมากกลายเป็นเส้นแหลมคมและเริ่มโจมตี เส้นไหมพวกนี้เหนียวมาก ขณะตาเส้นดิ้นหล่นถึงแม้จะมีจำนวนมากพังทลายไป แต่ก็เกิดขึ้นใหม่ อัญเชิญสมบัติแห่งเผ่าจันทราพัดสังหารเทพ แสงจันทราในโลกเริ่มรวมตัวกันเป็นพัดขนาดพันฟุต แล้วสะบัดออกไป พายุแห่งจันทรามหึมายิงเข้าหาตาเซิน ตาเซินก็คำรามทะลวงด้วยไหมจำนวนมาก และโยนกำปั้นใส่พายุที่กำลังเข้ามา วังหลินถูกด้ายไหมล้อมรอบเอาไว้กระบี่โลหิตสร้างวังวนขึ้นรอบตัวเขา ตัดไหมทั้งหมด ทว่าไหมที่นี่มีจำนวนมาก และไม่อาจตัดได้ทั้งหมด ณ ตอนนี้พัดสังหารเทพสะบัดเข้ามา และทำให้พายุโจมตีใส่เขาด้วย วังหลินก็ถอย แสงจันทร์จากพายุพุ่งเข้าหาดุจกระบี่ แทงเข้าใส่ร่างกาย หากเป็นกระบี่แสงจันทราตามธรรมดา วังหลินก็คงเมินเฉย แต่แสงจันทร์นี้มีกลิ่นอายเดียวกับขวานแยกสวรรค์ ซึ่งเป็นอันตรายต่อเทพโบราณ ตาเซินประสบชะตากรรมเดียวกัน ขณะคำราม กำปั้นชกใส่พายุจนแตกสลายกลายเป็นกระบี่นับไม่ถ้วน โจมตีใส่เขาก่อนจะทิ้งอัคระโลหิตเอาไว้ พวกทาสกล้าดีอย่างไรถึงโจมตีข้า ตายซะ ตาเซินโกรธมาก ตอนที่เขาต่อสู้กับวังหลิน อย่างน้อยก็คิดว่าวังหลินเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน แต่พวกอดีตทาสเหล่านี้เป็นเหมือนมด และมดพวกนี้กล้าทำให้เขาบาดเจ็บ เช่นนั้น แล้วจะไม่ให้เขาโกรธได้อย่างไร ขณะโกรธอยู่นั้นตาเซินคล้ายจะบ้าคลั่งปลดปล่อยพลังทำลายล้างจำนวนมาก ทว่ายิ่งเขาทำลายก็ยิ่งทำให้เกิดด้ายไหมมากขึ้นพริบตาเดียวโลกก็พร่ามัวและถูกห่อคลุมด้วยไหมสมาชิกเผ่าจันทรามากกว่าหมื่นคนจากจำนวนแสนคนกากเลือดร่างกายระเบิดเป็นจุณเพราะไม่สามารถต้านทานการสะท้อนจากค่ายกลได้พวกเขาตายทันทีแต่อักขระจันเสี้ยวกลางหน้าผากก็ลอยออกมาและตกใส่ค่ายกล วินาทีนั้นเราเซียนที่ตายไปนับหมื่นคนปรากฏขึ้นเป็นดวงวิญญาณในโลกแห่งจันทราใช้โลหิตเผ่าพันธุ์เพื่อยกระดับจิตวิญญาณเทพใช้วิญญาณของเผ่าพันธุ์เพื่อทำลายจิตวิญญาณเทพ น้ำเสียงเก่าแก่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งดวงวิญญาณนับหมื่นดวงเริ่มขยายและเกิดเป็นดวงจันทร์ทำให้แสงจันทร์ในโลกพุ่งถึงขีดสุด ดวงจันทร์นับหมื่นลอยเข้าหาต้าเซินมากกว่าครึ่งส่วนที่เหลือพุ่งหาหวังหลิน อัญเชิญสมบัติแห่งเผ่าจันทราปีกจันทราโลหิตสังเวยโลหิต น้ำเสียงเก่าแก่ดังข่าวนี้ปรากฏสมาชิกเผ่าหลายพันคนขึ้นในโลกแห่งแสงพวกเขาถืออสูรดุร้ายไว้ในมือและพวกมันต่างก็ดิ้นรนเหล่าสมาชิกเผ่าจันทราทั้งหมดเผยสีหน้าดุดันสังหารอสูรทันทีเลือดเนื้อจำนวนมากสาดกระเซ็นแต่ถูกค่ายกลดูดซับ เหล่าเซียนหลายพันคนนี้เป็นแค่คลื่นลูกแรก หลังจากนั้นก็มีคลื่นเซียนอีกหลายลูกปรากฏขึ้นมาสังเวยพวกอสูรตอนนี้โลกแห่งแสงจันทร์จึงเต็มไปด้วยแสงโลหิตแสงโลหิตควบแน่นปรากฏเป็นปีกสีแดงโลหิตสองข้างพุ่งเข้าใส่หวังหลินและต้าเซิน อัญเชิญสมบัติแห่งเผ่าจันทราก้าวกระดูกของเทพโบราณ น้ำเสียงนี้ชัดเจนชายชุดดำปรากฏตัวในอวกาศนอกค่ายกล สีหน้าเต็มไปด้วยความโลภ หลังเอ่ยขึ้นมารอยแยกอวกาศขนาดยักษ์ก็ปรากฏด้วยเช่นกันกระโหลกเทพโบราณจำนวนทั้ง9ก็ลอยออกมา กระโหลกทั้ง9หัวนี้ปลดปล่อยกลิ่นอายเทพโบราณหนาแน่นเต็มไปด้วยผนึกเสี้ยวจันทราที่ถูกห่อหุ้มเอาไว้ในแสง หลังจากปรากฏขึ้นมาจึงพุ่งเข้าใส่ค่ายกลและเข้าหาวังหลินและต้าเซินอัญเชิญสมบัติแห่งเผ่าจันทราและหยดสลายเทพ เขากัดปลายลิ้นและพ่นโลหิตสีดำ เหล่าเซียนเผ่าจันทราบนดาวเคราะห์เซียนหลายร้อยดวงที่ก่อตัวเป็นค่ายกลต่างก็กัดปลายลิ้นและพ่นโลหิตออกมา โลหิตดูเหมือนจะมีชีวิตแล้วรวมตัวเข้าด้วยกันก่อตัวเป็นทะเลโลหิตจากนั้นพุ่งเข้าใส่ค่ายกลวิชาสังหารเทพปีกจันทราโลหิตก้าวกระดูกเทพโบราณหยดสลายเทพสมบัติทุกชิ้นทรงพลังอย่างยิ่งพวกเขาเตรียมการมาอย่างยาวนานเพื่อจับเทพโบราณที่มีชีวิตต้องกล่าวว่านอกจากเราเทพโบราณปีศาจโบราณและมารโบราณมีกลุ่มคนที่เข้าใจเทพโบราณมากสุดคือเผ่าจันทรา เผ่าจันทราคิดค้นกลวิธีต่อกรกับเหล่าเทพโบราณเอาไว้มากมายนับไม่ถ้วน เสียงคำรามต้าเซินจึงดังกึกก้องอยู่ในโลกแห่งแสงจันทราเมื่อเผชิญหน้ากับดวงจันทร์เสี้ยวจำนวนมากจึงกวัดแกว่งแขน จนที่อยู่ใกล้จะพังทลายทันทีปีกจันทราโลหิตเข้ามาใกล้และถูกต้าเซินระเบิดในหมัดเดียวทว่าปีกจันทราโลหิตเปลี่ยนกลายเป็นขนนกมากมายแทงก็ใส่ร่างต้าเซินสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือกะโหลกของเทพโบราณกะโหลกทั้งหมดเป็นของ เหล่าเทพโบราณที่ตายไปนานแล้วพวกมันพุ่งกระแทกเข้าหาต้าเซินราวกับเป็นดวงอาทิตย์วังหลินควงกระบี่โลหิตไปรอบๆตัวด้วยท่าทีมืดมนสองฝ่ามือใช้วิชาทั้งหมดของเขาต่อต้านเสี้ยวจันทรา ปีกจันทราโลหิตลอยเข้ามาเปลี่ยนกลายเป็นคนมากมายทิ่มแทงผ่านร่างเขา โลหิตก็ปกคลุมทั่วร่างกายเขาไม่สามารถถอยได้เนื่องจากไหมแสงจันทร์โอบล้อมไปทั่วทั้งตัวส่วนกระโหลกเทพโบราณนั้นพวกมันไม่ได้พุ่งมาหาวังหลินและเบนไปที่ต้าเซินพวกมันสร้างเสียงโหยหวนสะเทือนปฐพีเข้าใกล้ต้าเซินและพังทลายเกิดเป็นแรงกระแทกเกินคำอธิบายระเบิดออกมาแม้แต่คนแข็งแกร่งเช่นต้าเซินยังต้องกากโลหิตใบหน้าท่าทีดุร้ายยิ่งกว่าเดิมเผ่าจันทราใช้ทุกอย่างที่เก็บสะสมไว้ตลอดเพื่อจับเทพโบราณที่มีชีวิต กะโหลกเทพโบราณทั้ง9คือสมบัติช่วยเหลือของเผ่าจันทราแต่ละหัวเทียบเท่าการระเบิดของเซียนขั้นที่3พลังของการทำลายทั้ง9หัวนั้นครั้งเดียวถือว่าอยู่ในระดับเหนือจินตนาการ อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับหยดสลายเทพถือว่าหยดนี้มีค่ามากกว่า หยดสลายเทพถูกใส่เอาไว้กับคนของเผ่าจันทราทุกคนตั้งแต่เกิดและไม่ทราบที่มาที่แน่ชัดแม้กระทั่งเผ่าจันทราเองก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนพวกเขารู้แต่เพียงว่าในอดีตตอนที่พวกเขาทรยศเผ่าเทพโบราณมันทำให้พวกเขาสามารถฆ่าเทพโบราณได้สำเร็จมาก่อนหลังจากชาวเผ่าจันทรานั้นหล่อเลี้ยงมานานพลังของหยดสลายเทพจึงน่ากลัวขึ้นณนาทีนี้ทะเลโลหิตที่สร้างขึ้นจากหยดสลายเทพได้เข้าไปในโลกแห่งแสงจันทร์ล้อมรอบวังหลินและต้าเซินจนก่อตัวเป็นวังวนโลหิตยักษ์ วังหลินสัมผัสได้ทันทีว่าวังวนกำลังสลายพลังเทพโบราณของเขาเอง สัมผัสอันตรายรุนแรงเข้าสู่จิตใจ ต้าเซินก็มีท่าทีเคร่งเครียดอย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่สิ่งเดียวที่เผ่าจันทราเตรียมการพวกเขาเตรียมการมานานและเป็นแค่ส่วนเดียว ชายชราก็มองค่ายกลนั้น อัญเชิญสมบัติแห่งเผ่าจันทราดวงตาเทพโบราณดวงตาสีแดงสองข้างปรากฏในค่ายกลปลดปล่อยกลิ่นคาวโลหิตคะคุ้งทั้งยังมองต้าเซินและวังหลินไปด้วย อัญเชิญสมบัติแห่งเผ่าจันทรากระดิ่งวิญญาณกระดิ่งโบราณขนาดยักษ์ปรากฏในโลกจันทราส่งเสียงรุนแรงก่อเกิดเป็นคลื่นเข้าสู่ใจกลางค่ายกลอัญเชิญสมบัติแห่งเผ่าจันทราจิตวิญญาณลำดับ9สองฝ่ามือของชายชราสร้างผนึกสะเทือนสวรรค์โลหิตก็ไหลจากรูขุมขนเส้นผมสีขาวนั้นสะบัดเงาสีเขียวใหญ่ยักษ์ปรากฏแต่ไม่อาจเห็นรูปลักษณ์ได้ ทางล่างเรืองแสงสีเขียวยามที่ต้าเซินมองไป ม่านตาก็เปลี่ยนตอนที่วังหลินเห็นเขาก็โดดผึ่งจำได้ทันทีว่าแสงสีเขียวที่โผล่ออกมาจากร่างเงานี้เหมือนกลิ่นอายจากกระโหลกเทพโบราณที่อยู่ใต้ดินแดนวิญญาณปีศาจสมบัติทุกชิ้นสร้างขึ้นเป็นพิเศษเพื่อต่อกรกับเหล่าเทพโบราณหากพวกเขาใช้ต่อสู้กับเซียนขั้นที่3มันอาจด้อยกว่าแต่ต่อหน้าเราเทพโบราณมันคือหายนะ ตาเซินเหวี่ยงร่างกายและคำรามพลังรุนแรงผลักดันทะเลโลหิตให้ออกห่างไปจากนั้นมองวังหลินเขาไม่ลังเลดวงดาว6ดวงลอยเข้าหาวังหลิน หลังจากกลืนกินเจ้าและประสานได้สมบูรณ์ข้าจะทะลวงค่ายกลผนึกนี้จากนั้นข้าจะสังหารเผ่าจันทราให้หมดสิ้น ตาเซินข้าสืบทอดความทรงจำของตู่ซื่อหากเจ้ากลืนกินข้าการสืบทอดของเราก็จะรวมกันและตู่ซื่อก็จะตื่นขึ้นมาเจ้าไม่เชื่อข้าใช่ไหมเช่นนั้นก็ลองดู วังหลินยิ้มเขาปล่อยให้ดาว6ดวงเข้ามาใกล้พร้อมมองต้าเซิน คำพูดนี้กระทบจุดอ่อนของต้าเซินเขาคำรามอย่างบ้าคลั่งเจ้าเพียงต้องรู้วิชาที่สามารถทำลายผนึกนี้ได้เจ้าไม่ต้องกลืนกินข้าหรอกหากเราร่วมมือกันก็จะชนะได้ทั้งคู่ข้าวังหลินเทียบเจ้าไม่ได้อยู่แล้วหากเจ้ายังดื้อดึงเมื่อตู่ซื่อตื่นขึ้นมาเจ้าก็จะตายเจ้ามั่นใจไหมว่าจะหนีจากตู่ซื่อได้ตอนนี้ทะเลโลหิตเข้ามาใกล้ดวงตาของเทพโบราณจ้องมองก่อเกิดเป็นกลิ่นอายทรงพลังคลื่นของกระดิ่งเข้าใกล้ร่างเงาสุดท้ายก็พุ่งเข้ามาพร้อมกลิ่นอายทำลายล้างรวมถึงด้ายไหมแสงจันทร์ที่ล้อมรอบพื้นที่แห่งนี้เราสองคนคือเทพโบราณเราจะปล่อยทาสพวกนี้ผนึกเราได้อย่างไรหากเจ้าเชื่อข้าเราสามารถจัดการพวกมันก่อนจากนั้นข้าจะให้คำตอบ วังหลินไม่แม้แต่จะมองสมบัติที่พุ่งเข้ามาตาเซินกลัวการเดิมพันเขาไม่มั่นใจถ้าความทรงจำวังหลินเป็นจริงตามนั้น ถึงแม้จะมีโอกาสผิดพลาด1 ใน 10,000ตราบใดที่มีโอกาสจะเป็นจริงเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงเมื่อเขาพ่ายแพ้ตู่ซื่อจะฟื้นคืนชีพเขาไม่มั่นใจที่จะเผชิญหน้ากับตู่ซื่อและเขาก็จะตายโดยไม่ต้องสงสัย ตาเซินกัดฟันได้ตอนนี้เขาเห็นคือจัดการพวกทาสเหล่านี้เสร็จวังหลินก็คงหนีเขาจะจับวังหลินและจากนั้นก็จะมีเวลาพอจนบอกได้ว่าวังหลินพูดจริงหรือเท็จ หากสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงข้าจะล้มเลิกโอกาสกลายเป็นเทพโบราณ9ดาวและทำลายความทรงจำที่สืบทอดของเขาเพื่อไม่ให้โอกาสตู่ซื่อตื่นขึ้นมาได้ เมื่อตาเซินตกลงวังหลินใช้ฝ่ามือสร้างผนึกและโบกมือ ขณะเดียวกันก็เริ่มไล่ภาษาเทพโบราณ เมื่อโลกถือกำเนิดขึ้นมาบัญชาโบราณแบ่งออกเป็น3 หนึ่งคือเราเทพโบราณก้าวเดินต่อสู้กับฟ้าดินทำลายทุกสิ่งอย่างทำลายสวรรค์และทะลวงโลกออกไปวิชาเทพโบราณ8ดาวจักรวาล วังหลินเผยแสงประหลาดดาว6ดวงก็เริ่มหมุนพลังเทพโบราณเต็มไปทั่วสองมือเสี้ยววินาทีนั้นขณะเราสมบัติของเผ่าจันทราเข้าใกล้ปรากฏอัคราเวทรูปร่างผิดปกติขึ้นข้างหน้าฝ่ามือวังหลิน ถึงแม้อักขระเวทนี้ไม่สมบูรณ์แต่มันปลดปล่อยกลิ่นอายสะเทือนสวรรค์ซึ่งสามารถทำให้สวรรค์ต้องพังทลายมันเป็นกลิ่นอายทำลายล้างสามารถทำลายทุกวิชากระทั่งสวรรค์ได้เองมันก็คือวิชาจักรวาลเป็นวิชาเทพโบราณสามารถทำลายสวงสวรรค์บทขยี้ฟ้าดินได้ วังหลินคำรามว่าตาเซินพลังเทพโบราณ ตาเซินก็กัดฟันสะบัดมือดาวเทพโบราณก็หมุนปลดปล่อยพลังเทพโบราณมากกว่าวังหลินหลายเท่า พุ่งเข้าไปในอักขระเวทที่ไม่สมบูรณ์ เพียงเสี้ยวพริบตาอักขระเวทก็เริ่มขยับเปลี่ยนไปเป็นสมบูรณ์แบบนี่มันคือวิชาระดับ8วิชาเทพโบราณที่ไม่ปรากฏมาตั้งแต่ครั้งอดีตกาล สีหน้าท่าทีชายชรานอกค่ายกลก็เปลี่ยนไป อักขระเวทปลดปล่อยแสงสว่างที่ทั้งสีขาวดำจนกลายเป็นสีเทาแสงแผ่กระจายออกไปโดยมีหวังหลินและต้าเซินอยู่ใจกลาง โลหิตสลายเทพถูกดันกลับไปดวงตาเทพโบราณระเบิดและลอกขึ้นหนาแน่นพันแตกกระจายแม้กระทั่งเงาสีเขียวยังดิ้นรนอยู่ชั่วขณะก่อนเลือนหายไปเพราะไม่บริสุทธิ์พอ โดยไหมแสงจันทร์รอบๆด้านสลายตัวทุกอย่างถูกแสงสีเทานี้ดันออกไป รอยแตกร้าวที่มองไม่เห็นก่อตัวขึ้นในโลกแสงจันทราอัญเชิญสมบัติชิ้นแรกแห่งเผ่าจันทราเศษกระดูกเทพโบราณ ชายชราชุดขาวนั้นคำรามปรากฏเป็นรอยแยกอวกาศ มันฉีกเปิดขึ้นพร้อมมีแรงกดดันเกินจะบรรยายได้นิ้วมือขนาดเท่าดาวเคราะห์เซียนครึ่งดวงค่อยๆโผล่ออกมาจากรอยแยกอวกาศมันไม่มีเลือดหรือเนื้อมีเพียงกระดูกเท่านั้นเป็นกระดูกนิ้วกลางทำลายเทพชายชราเอ่ยขึ้นขณะเดียวกันเหล่าเซียนเผ่าจันทราทั้งหมดก็ไปเสียงคำรามทำลายเทพตอนที่เผ่าจันทราได้ทรยศเทพโบราณพวกเขาทำลายเทพโบราณไปมากมายในอดีตตอนนี้ยังต้องการทำลายเทพโบราณเหล่าเทพที่ช่วยพวกเขาเอาไว้ในอดีต เสียงคำรามของคนนับแสนสั่นสะเทือนสวรรค์กระจายออกไปเป็นคลื่นนี่มันดัชนีเทพโบราณ9ดาว ตอนนี้สีหน้าท่าทีของต้าเส้นเปลี่ยนไป ตอนนี้นิ้วแตกขาของเทพโบราณปรากฏค่ายกลผนึกเทพได้พังทลายแสงสีเทาสัมผัสกับกระดูกนิ้วนั้น ตาเซินกากโลหิตพร้อมกับเกิดเสียงดังสนั่นเขาถูกโยนออกไปไกลทันทีกระดูกในร่างวังหลินแตกหักส่งเสียงปวดร้าวทั้งสองถูกโยนไปยังทิศทางต่างกันกระดูกนิ้วไม่ได้รับความเสียหายเมื่อพวกเขาถูกโยนออกไปวังหลินใช้เวลากลืนกินโดยไม่ลังเลหมอกสีดำรอบกายนั้นใช้แรงกระแทกที่รุนแรงนี้พุ่งเข้าหาเราคนวางค่ายกลหมอกสีดำกระจายตัวเขาเริ่มดูดซับอย่างบ้าคลั่งพร้อมกับเกิดเสียงกรีดร้อง ทุกที่ที่เขาผ่านไปสมาชิกเผ่าจันทราจะแห้งเหี่ยวกลายเป็นกระดูกและแตกสลายส่วนทางต้าเซินที่ห่างออกไปร้องคำรามและเริ่มตอบโต้กลับโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ